Seterusnya kalah.
Makan lada tak?
Lada tempat-tempat lagi cabai.
Orang cabai. Kalau lada benar?
Ha, cabai tempat lagi cabai. Lada benar tu lada benar, พริกจริง
Ah, พริกจริง Tak ada พริกkohok
Ha.
dak.
Ha, พริกจริง
Ha, sebab tu adik akak dia hari ni kata sebut kata lada benar sebelum pada masuk cerita kita.
<laughs>
Lada benar adik akak dia boleh buat macam-macam menu.
Satu herba yang ada tempat rumah kita.
Ha. Hak hidup, hak mati lah hakek, hak kering.
Ha, hak kering.
Hak hidup tu adik akak kalau
Hak masak dia makan.
kita buat ผัดเผ็ด ataupun kita buat gapo roh masuk ke ผัดเผ็ด apa dah. เครื่องแกง itu ini kita boleh lada benar hak hidup-hidup. Oh, ผัดชา ผัดชา pun kena gunanya lada benar tapi hak hidup sedap. Makan nasi kerabu baiklah.
Sedap juga.
Sedap juga. Ha.
Sakut gana dengan hak kita nak royak ni.
Sakut sebab gapo dia akak nak katanya sebab gapo dia ke lada benar saat ini sangat penting kepada dunia hak timur.
Ha.
Ha, dan juga barat.
Ha.
Pada masa dulu ni katanya menjadi satu barangan yang sangat penting dan telah diekspor hatta tubik keluar duk di dalam peringkat mana akak di dalam peringkat dunia. Lain pada tu juga hatta tubik kepada sebelah alik Europe, sebelah alik Eropah.
Eropah.
Ha, hatta nak mana katanya kita boleh tengok kepada perhubungan dari segi perniagaan dan juga menjadi satu jenis tanaman herba dah. Ha, tempat teh hak India dia akak. Meritehe.
<laughs>
<laughs> Maklumat semacam mana hari ni kita nak ikuti melalui satu rencana มิติใหม่แห่งปลายด้ามขวาน berkenaan dengan lada benar พริกจริงๆ Gi kau bersama.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ และคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เดียเพิ่งออกจากตลาดสดมาค่ะ และนี่เลยค่ะ มากับเจ้าตัวนี้ค่ะ ที่เดียถืออยู่ในมือตอนนี้นะคะ ก็คือพริกไทยสดที่เราใช้ประกอบอาหารนั่นเองค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าเจ้าพริกไทยตัวนี้ในอดีตที่ผ่านมาถือเป็นสินค้าที่มีความสำคัญมากค่ะ และถือเป็นพืชเศรษฐกิจได้เลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เดียก็ได้นัดเจอกับครูมะไว้ที่ร้านน้ำชาค่ะ เราจะไปคุยถึงพืชเศรษฐกิจตัวนี้กันค่ะ เราไปกันเลยค่ะ
จากคราวก่อนเราได้รู้ว่าเจ้าพริกไทยถือว่าเป็นสินค้าส่งออกที่ขึ้นชื่อของปัตตานีในอดีต ครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับคำตอบว่าทำไมพริกไทยถึงเป็นที่ต้องการของชาวอาหรับและยุโรปในอดีต ที่แวะเวียนมาแล้วขนกลับไปทางเรือ จนถึงขั้นที่เรียกได้ว่าทองคำสีดำกันเลยทีเดียว ซึ่งครูมะและนักวิชาการของเราพร้อมให้คำตอบในเรื่องนี้กันแล้วค่ะ
หนูเพิ่งออกจากตลาดมาค่ะครูมาแล้วก็ซื้อเจ้าตัวนี้มาด้วยค่ะ
ครับพริกไทยครับ
ใช่ค่ะพริกไทยเนื่องจากว่าเมื่อคราวที่แล้วค่ะนักวิชาการของเราได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเจ้าตัวพริกไทยตัวนี้นะคะมีความสำคัญกับทางเศรษฐกิจมากเลยทีเดียวค่ะหนูก็เลยอยากทราบถึงความเป็นมาของเจ้าตัวพริกไทยตัวนี้ค่ะ
พริกไทยก็ถือว่าเป็นสินค้าที่สำคัญที่สุดของตลาดโลกนะครับแล้วก็มันจะมีปลูกอยู่แถบเอเชียและโดยเฉพาะอินเดียนะครับ
ค่ะ แล้วเจ้าตัวพริกไทยตัวนี้เนี่ยค่ะนอกจากว่าจะมีความสำคัญในแถบนี้แล้วยังมีความสำคัญกับที่อื่นอีกหรือเปล่าคะครู
ครับเป็นทางยุโรปนะครับเขาอาหารเขาจืดๆไม่ค่อยมีรสชาตินะครับมาทางเอเชียก็ต้องการหาพวกเครื่องเทศแล้วก็พวกพริกไทยเพื่อไปปรุงรสเพราะนั้นพริกไทยก็เป็นที่ต้องการของตลาดโลกนะครับทั้งยุโรปเอเชียนะครับในอดีตนั้นยุโรปนี่ต้องการมากเลยครับ
พริกไทยเนี่ยถือได้ว่าเป็นราชาของเครื่องเทศ จริงๆแล้วพริกไทยมันเป็นพืชพื้นเมืองของอินเดียเนาะใช้ในการ ปรุงอาหารเนี่ยมาตั้งแต่ประมาณ 3,000 กว่าปีมาแล้ว คนที่เข้ามาแล้วก็นำพริกไทยออกไปขายในโลกฝั่งตะวันตกเนี่ยคืออาหรับคริสตศตวรรษที่ 15 ที่ จีนเนี่ยได้ส่งคณะสำรวจเข้ามานะคะได้นำเอาพวกพ่อค้าต่างๆเข้ามาด้วย ซึ่งปรากฏว่าพวกพ่อค้าต่างๆ เหล่านี้ได้นำเอาพวกพริกไทย เครื่องเทศ พวกไม้ฝางต่างๆเนี่ยกลับไปประเทศจีนด้วย แล้วก็นำไปค้าขาย พอมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการปลูกในหลายพื้นที่ในคาบสมุทรมาลายู ปัตตานีเนี่ยในฐานะของการที่เป็นแหล่งรวบรวมพริกไทยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้ว พื้นที่ในการปลูกพริกไทยเนี่ยปัตตานีเองอาจจะไม่ได้เป็นแหล่งในการที่จะปลูกพริกไทย แต่ว่าปัตตานีเป็นที่รวบรวมพริกไทยในการที่จะส่งออกในปริมาณมาก
จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ทำให้เราได้รู้ว่าพริกไทยเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญในอดีตของปาตานีที่ชาวต่างชาติจากทั้งฝั่งอาหรับและยุโรปนิยมชมชอบในพริกไทยของบ้านเรา ซึ่งในอีกมุมหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ว่าการที่ปาตานีเป็นเมืองท่าที่สำคัญในอดีต เป็นผลทำให้การค้าการขายเป็นอีกเรื่องที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ
คุณผู้ชมคะจากเรื่องราวเมื่อสักครู่นี้นะคะทำให้เราทราบว่าด้วยเรื่องของพื้นที่นั่นเองค่ะที่ทำให้พริกไทยกลายเป็นสินค้าที่มีความสำคัญของโลกตะวันตกและโลกตะวันออกค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะพริกไทยก็ถือเป็นพืชที่มีความสำคัญของประเทศไทยและเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างมูลค่าทางการเกษตรได้มากเลยทีเดียวค่ะสำหรับในตอนต่อๆไปนะคะเดี๋ยวนี้จะพาไปเปิดมิติใหม่มุมมองใดในเรื่องใดบ้างนะคะก็อย่าลืมติดตามชมค่ะกับมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ